จังหวัดยะลามอบเงินเยียวยากว่า 13 ล้านบาทแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบเพิ่มเติม กรณีทรัพย์สินได้รับความเสียหาย นายอำพล พงษ์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลาเพิ่มเติม กรณีคนร้ายลอบวางเพลิงเผาบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้า บริษัทวรภาเมทัลชีท และบริษัทธนบดี สำหรับการมอบเงินให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ กรณีทรัพย์สินได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 2 จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 ซึ่งเกิดเหตุคนร้ายลอบวางเพลิงเผาสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาจำนวน 3 จุด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาจำนวน 3 รายได้แก่ นางสาวพรพิมล หงส์นิพนธ์ จากบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าจำกัด นายนิธิกร ปรีดาเกียรติ จากบริษัทวรภาเมทัลชีทสาขายะลา และนางสาวเมธิดา สิริวัฒนา จากบริษัทธนบดีศิลา รวมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบกรณีทรัพย์สินได้รับความเสียหายในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาทั้งสิ้นจำนวน 13,969,020 บาท ขอบคุณภาพข่าวจากคุณรุ่งสุรี กิติกุลสวัสดิ์ NBT ยะลาครับ